สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
เพื่อนๆชาว GravitechThai ทุกคนนะครับผม วันนี้เรามาทำอะไรกันเอ่ย
อ่าเราจะมาจับหาผู้โชคดีกันครับสำหรับกิจกรรม โพสต์ในเว็บบอร์ดของเรานะครับจากที่เราได้ประกาศไว้ใน Facebook
อือ
ครับผมจนถึงตอนนี้หมดเวลากิจกรรมแล้วแล้วเราจะมาจับเราจะมาจับผู้โชคดีกัน
อืมจับเราไม่ได้อะไรอ่ะ
อ๋อครับของรางวัลในครั้งนี้นะครับ
อ่ะฮะ
ก็คือตัวนี้เลยครับ บอร์ด Arduino Nano นะครับมูลค่า เก้าร้อยห้าสิบ บาทครับผมเป็นบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ที่สามารถใช้สร้างสรรค์งานหรือสร้างสรรค์โปรเจกต์ทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ดั่งใจเลยทีเดียว
อืม ไหนไหนบอร์ดเป็นยังไงนะ
ครับตัวบอร์ดนะครับเดี๋ยวดูด้านในเลยนะครับ
อือ
แกะกล่องกันเลยอ่านี่ครับนี่ตัวบอร์ดที่อยู่ด้านใน
ว้าวสวยงามเลยทีเดียว
ครับผม เล็กกระทัดรัดแต่ขอบอกเลยว่าด้วยขนาดที่เล็กขนาดนี้ความสามารถไม่ได้เล็กตามนะครับความสามารถ
อือ
ยอดเยี่ยมมากเลย
อ่ะ
ครับผม
ต่อไป แล้วคนเข้ามาเยอะปะเนี่ย
พี่ต้องคอยดูครับ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
เราจะจับเลยไหมครับ จับรางวัลเลยไหม
อ้าวก็ดี
อ่ะโอเค อ่ะขอ รายชื่อผู้โชคดีครับ
เฮ้ย เอ้ยนั่นนั่นนั่น ไม่ให้ตั้งตัวกันเลยทีเดียวหัวทิ่มเลย ได้มาแล้วได้มาแล้ว
จับ จับไม่ทันเลยนะครับ
เอ้ ย
อ่าเดี๋ยวโชว์ให้กล้องดูเลยครับว่าผู้โชคดีสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้
ผู้พอดีคนนั้นคือ
ปืม
คือคุณ วันสามบอล วันทรีบอล
อ่า
หรือเปล่า
นั่นเลยครับ
โอเคนะ
โอเคครับเดี๋ยวทางทีมงานของเรานะครับจะติดต่อกลับไปอีกทีครับเพื่อรับของรางวัล
โอเคครับผม
อ่า สำหรับกิจกรรมดีๆของเรานั้นไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะครับอยากให้เพื่อนๆคอยติดตาม กิจกรรมของเราต่อไปโอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ